สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง vnp มีเรื่องเล่า ผมยืนอยู่บนสะพานข้ามคลองบางมด ก็เป็นด้านหลังของวัดพุทธบูชา ตอนนี้ก็ยังยังอยู่ในพื้นที่ของกรุงเทพมหานครนะครับ คลิปนี้ก็จะมาเดินเล่นริมคลองบางมด ก็จะพาดูบรรยากาศในช่วงการจัดงานย่านสร้างสรรค์ริมคลองบางมด ซึ่งเขาก็จัดขึ้นทุกปีนะครับ ในปีนี้ก็จัดวันที่ สิบสาม นะครับ ไปถึงวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา ผมไปถ่ายก็เป็นวันสุดท้ายพอดีเลยนะครับ ของการจัดงาน งานก็ รู้สึกจะจัดน้อยไปหน่อยนะ ห้าวันไปเลยน่าจะดีนะ ก็เดินมาแล้วครับ เห็นคนนี้เขาถ่ายกล้องอยู่นะ เลนส์ซูมใหญ่มากเลยนะ อย่างกับปืนใหญ่เลยนะครับ ทางสำนักงานเขตทุ่งครุนะครับ ก็ได้ประชาสัมพันธ์เชิญชวนเที่ยวงานย่านสร้างสรรค์ริมคลองบางมด ซึ่งก็เป็นกิจกรรมการพัฒนาย่านสร้างสรรค์ เพื่อส่งเสริมอัตลักษณ์และกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวชุมชนในพื้นที่กรุงเทพมหานคร โดยงานได้เริ่มในวันศุกร์ที่ สิบสาม ถึงวันอาทิตย์ที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เริ่มงานตั้งแต่เที่ยงวันนะครับ ไปถึง สองทุ่ม ณ ริมคลองบางมด เขตทุ่งครุ กรุงเทพมหานคร โดยมีกิจกรรมต่างๆนะครับ อย่างเช่น การออกร้านจำหน่ายสินค้าผลิตภัณฑ์ชุมชน ผลผลิตทางการเกษตรของคนในพื้นที่ และก็วิถีชีวิตริมคลองบางมด ชมบรรยากาศริมคลองบางมด สถานที่ท่องเที่ยวย่านสร้างสรรค์เขตทุ่งครุ ชมกิจกรรม workshop ต่างๆนะครับ อย่างเช่นการสาธิตทำขนมไทย ณ พิพิธภัณฑ์ริมคลองบางมด ล่องเรือจากวัดพุทธบูชา ชมริมคลองบางมด และกิจกรรมอื่นๆอีกมากมาย งานย่านสร้างสรรค์ริมคลองบางมดก็เป็นกิจกรรมการพัฒนาย่านสร้างสรรค์เพื่อส่งเสริมอัตลักษณ์และกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวในชุมชน คลิปนี้ผมจะพา เดินเที่ยวนะครับ ริมคลองบางมดกันนะ แล้วก็พาดู เขาจัดงานกันด้วยนะครับ เป็นบางส่วนนะ จริงๆเขาก็จัดกันหลายจุดนะครับ บริเวณริมคลองบางมด ตั้งแต่ช่วง ทางเข้านะครับ ด้านท้ายวัดพุทธบูชาแล้วนะครับ ก็มีการออกร้านต่างๆมากมาย ก็ใช้เครื่องทุ่นแรงหน่อยนะครับ ถ้าเกิดเดินไปนะมันก็จะยืดนะ ถ่ายกันยาวไปนะ ผมก็เลยเดินถ่ายบ้างนะครับ แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์บ้าง ก็เป็นมอเตอร์ไซค์คู่ใจนะ ที่อยู่กันมานานนะครับคันนี้ก็ยี่สิบกว่าปีแล้ว เป็น Honda Wave นะ นะครับ Honda Wave ร้อยเป็นรุ่นแรกๆเลยที่ไม่มีสตาร์ทมือนะเวลาจะสตาร์ทนะครับต้องถีบคันสตาร์ทนะ บางครั้งนะครับก็หมดแรงเลยนะเล่นเอาวัยรุ่นจะเป็นลม ต้องคอยดูแลสม่ำเสมอนะครับ ใช้ได้ทนนะ นะครับไม่รู้ใช้ทนหรือว่าทนใช้ สำหรับการเดินทางนะครับรถส่วนตัวก็นำมาจอดที่วัดพุทธบูชาได้นะรถเมล์ก็สายเจ็ดสิบห้านะครับหรือว่านั่งรถกระป๋อที่บางประกอบนะมาลงที่วัดพุทธบูชาได้ ขี่มาเรื่อยๆนะครับ มาเจอจุดนี้นะอยู่ใต้สะพานนะครับมีภาพถ่ายต่างๆ ท่านที่รับชมคลิปนี้นะครับ ต้องการภาพริมคลอง การถ่ายภาพนะครับวิวริมคลองต่างๆลองมาเที่ยวคลองบางมดกันนะครับ นี่นะครับบรรยากาศนะ ริมคลองแบบยังเป็นสวนอยู่เลยนะครับ บ้านไม่ค่อยมีนะบรรยากาศแบบเดิมๆนะครับเนี่ยมีโอ้โหยกยอได้ด้วยนะ แต่ผมคงไปยกไม่ได้มันอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะ อันนี้ก็เป็นวิถีชีวิตนะครับ คนที่ปลูกบ้านอยู่ริมคลองนะครับส่วนมากก็มีหลายบ้านก็จะมียอแบบนี้นะไว้ยกนะครับจับสัตว์น้ำด้านบนก็เป็นสะพานนะครับ แล้วผมก็มองเห็นนะรู้สึกจะเป็นตัวไอยีน่าหรืออะไรสักอย่างนะมันอยู่กันหลายตัวนะนะครับมันอยู่เป็นฝูงเลย มันก็เดินไปเดินมานะครับมีดูหลายตัวเนี่ยนะครับ อย่างนี้ผมไม่กล้าเดินเลยนะผมกลัวมากเลยถ้าเจอฝูงไอยีน่าเนี่ยผมมักจะถอยไปทางอื่น ก็เป็นบรรยากาศนะครับทั่วๆไปริมคลองนะครับที่นี่ก็จะมีเรือวิ่งไปวิ่งมาตลอดนะ แล้วก็ยังมีนะครับพวกทีมจักรยานต่างๆนะ จะได้เห็นนะครับปั่นกันไปปั่นกันมานะ ก็เป็นทางลัดเลาะนะครับเป็นเส้นทางจักรยานอีกจุดหนึ่งนะ ทางนี้นะครับ ก็ไปทะลุออกหลายจุดเลยนะครับแต่ผมเท่าที่รู้เนี่ยก็คือจากวัดพุทธบูชานะ ไปทะลุตรงนี้นะครับ แถว เลียบด่วนกาญจนาวงแหวนนะครับไปออก ถนนประชาอุทิศได้ไปออกบางขุนเทียนชายทะเลได้โอ้ไปได้เยอะนะครับถนนเลียบคลองบางมดนะครับเนี่ยไปได้ทั่วเลยนะ จริงๆแล้วจากวัดพุทธเดินมาตรงนี้นะครับไม่ไกลเท่าไหร่นะแต่ผมไม่แน่ใจไงว่าผมจะเดินไกลแค่ไหนนะครับผมก็เลย ใช้มอเตอร์ไซค์มาช่วย ด้านซ้ายนี่จะเป็นพิพิธภัณฑ์นะครับ ผมเคยมาทำคลิปแล้วนะ ก็เคยเข้าไปแล้วนะ นะครับ เดี๋ยวผมขอผ่านไปก่อนนะ เขามี workshop อยู่นะครับตอนนี้ จริงๆแล้วจุดที่ผมมาเนี่ยเดินไม่ไกลเท่าไหร่นะครับ ประมาณ ห้าร้อยหกร้อย เมตร ก็เดินชมบรรยากาศริมคลองมา นี่นะครับ จะเห็นว่ายังเป็นสวนอยู่เลยนะ บ้านคนน้อยมากก็ทางไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ เวลาขี่มอเตอร์ไซค์บางครั้งก็ต้องมีหลบกันบ้างนะ สังเกตว่านะครับ ด้านขวานี่จะมีราวกันตกนะ ส่วนด้านซ้ายที่ผมขับขี่อยู่นะครับ บางทีหลบรถผมก็เสียวๆเหมือนกันนะ ถ้าเกิดพลาดพลั้งนะครับ เสียจังหวะนะ หล่นไปในคลอง โอ้ my god ขี่มาได้หน่อยนะครับ ก็มาเจอภาพแล้ว นี่นะครับ ใครต้องการมาถ่ายภาพ หรือไม่เคยมานะครับ ต้องการวิว หรือว่าต้องการโปรไฟล์ใหม่ๆ ก็เชิญมาได้เลยนะครับ ริมคลองบางมด ในนี้ก็ยังมีร้านอาหารคาเฟ่นะครับ ไว้บริการนะ เราเหนื่อยแล้วครับ เราก็เดินไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็เจอคาเฟ่นะครับ ก็จะมีคาเฟ่บริการน้ำดื่มนะครับ อยู่หลายจุดเหมือนกันนะผมไม่เห็นคนตกปลานะครับ ก็มีอยู่สองท่านนะครับ เป็นผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงนะ เขาไปยืนตกปลาอยู่นะครับ มาเหวี่ยงเบ็ดนะ ผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะตกปลาได้หรือเปล่านะ ก็ขณะที่ตกปลาอยู่นะครับ ก็มีเรือหางนะวิ่งไปวิ่งมานะครับ ว่าวว่าวว่าวปลามันก็กระโดดดงเด่งดงเด่งกันหมดนะ วิ่งเร็วมากเลยนะ ไม่รู้เขาจะไปไหนของเขานะตอนนี้ก็เดินมาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ผมก็มาหยุดถ่ายที่ตรงมัสยิดดาริทัสซันนะครับ หรือว่าสอนสมบูรณ์นะ ตรงนี้นะครับมีการออกร้านแล้วก็มี workshop นะครับ ทำกำไลทำต่างหู เดี๋ยวผมพาเดินเข้าไปดูนะครับ แล้วในคลองเนี่ยก็จะมีเรือด้วยนะ เรือรับนักท่องเที่ยวเนี่ยนะครับ พาเที่ยวริมคลองนะครับ แล้วก็เที่ยวตามงานออกร้านต่างๆเนี่ย เดี๋ยวผมพาส่องดูนะครับร้านอาหารนะ ซึ่งก็มีจำหน่ายนะครับมีของกิน มีหอยทอดมีผัดไทย อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ขนม อันนี้ก็เป็นทาโกยากิห้าบาทนะครับ แม่ค้าก็ส่วนใหญ่ก็จะทำไปขายไปนะครับต้องการให้อาหารมันใหม่ไงนะครับ ลูกค้าก็ ซื้อใช้ได้นะครับ ตรงกลางจะมีโต๊ะรับประทานอาหารได้นะครับอันนี้เขาขาย กล่องละห้าสิบบาทเท่านั้น ก็เป็นหอยทอดนะครับอันนี้เป็นหอยทอดนะขายไม่แพงนะกล่องละห้าสิบบาทนะครับน่าทานด้วย
ใช่ไหมคะ
Story เลย
ค่ะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณนักท่องเที่ยวทุกๆท่านนะคะอาจารย์
ใช่ครับ
ถ้าไม่มีท่านทั้งหลายพวกเราคงไม่ประสบความสำเร็จ
อ่าเห็นไหมครับทางด้านทางด้านซ้ายมือของท่านเนี่ยครับก็จะมีอ่าจะมีผู้ที่ออกกำลังกายในช่วงเย็นนะครับจะออกกำลังด้วยการเดินด้วยการวิ่งแล้วก็เป็นเส้นทางจักรยานด้วยนะครับ
นะคะ ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญการเดินอยู่ริมคลองท่ามกลางธรรมชาติต้นไม้ซ้ายขวา
ฝ่ายมายังคะ มาแล้วค่ะ
มาแล้วนะครับอ่า
มา อ่า
เดี๋ยวเรียนเชิญทุกท่านนะครับได้ร่วมต้อนรับนะครับในกิจกรรม ริมคลองของเรานะครับร่องร้อง รำนำ
ตรงนี้ก็เป็นส่วนของพื้นที่ของมัสยิดดาริฮัสซันนะครับ ก็มีการออกร้านกันอยู่ตรงนี้นะ ก็อยู่ริมคลองบางมดนะครับ ก็มีทั้งของคาวของหวานนะครับ อาหารกล่องก็มี ตรงนี้ก็เป็นขนมเบื้องนะครับ ถัดไปนี่เขาขายข้าวเกรียบปากหม้อนะ เป็นข้าวเกรียบปากหม้ออิสลามนะครับ ก็ต้องพิถีพิถันนะ แบบนี้ ก็จะต้องทำไปขายไปนะครับ
รุ่งอรุณขอเสียงตบมือหน่อยค่ะ
นี่นะครับ
อ่ะไมค์อยู่นี่นะคะอาจารย์เราพร้อมค่ะ
เขา เอาแบบเป็นแป้งนะ แล้วก็ รอนึ่งให้มันสุกนะครับ
สวัสดีนะคะทุกทุกท่านเลยโอ้กราบขอบพระคุณงามท่านอาจารย์วันใหม่
อันนี้สุกแล้วก็มาใส่เครื่อง
โอ้น่ารักทุกท่านขอบพระคุณมากหาดูได้ยากมากเรียนเชิญนะคะทุกท่านนะ
ใส่เสร็จนะครับแล้วก็พับเนี่ยนะ โอ้กว่าจะได้ทีละอันนะครับ
ค่ะ
เป็นข้าวเกรียบปากหม้ออิสลามนะ
พวกเรามามาเที่ยวชุมชนบางมดด้วยกันนั่งเรือสนุกสุขสันต์พวกเราพากันเดินเล่นสุขใจเชิญชวนทุกคนไปไหว้ที่พึ่งทางใจชุมชนของเรา มาพวกเรามามาเที่ยวพึ่งทางใจชุมพึ่งทางใจชุมชนของเรา มาพวกเราบางมดด้วยกัน
อันนี้เขาขาย ผักสวนครัวนะครับ
มาพวกเรามามาเที่ยวชุมชนบางมดด้วยกัน
ยี่สิบบาท โอ้อย่างนี้เอาไปปลูกได้เลยนะ
นั่งเรือที่พึ่งทางใจชุมชนของเรา
อันนี้ก็มาจากสวนเขานะครับ ของคนในพื้นที่เนี่ยก็เอามาจำหน่ายนะครับ ราคามันก็เลยไม่แพง จากมัสยิดดาริทัสซันนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูอีกสักหน่อยนะครับ บรรยากาศริมคลองบางมด ตรงที่ผมขี่มอเตอร์ไซค์อยู่นะครับ ถ้าเกิดตรงไปเรื่อยๆ อย่างที่บอกนะครับ จะไปออกเลียบ ด่วนวงแหวนกาญจนานะ ก็จะไป ถนนประชาอุทิศได้นะครับ ไปถนนบางขุนเทียนชายทะเลได้ หรือว่าโอ้โหไปออกหลายจุดนะครับ ไปออกทางพระรามสองก็ได้ เดี๋ยวผมจะจอดนะครับในจุดที่ อาจจะเหมาะกับการถ่ายภาพนะ อ่าอย่างจุดนี้นะครับ จุดนี้ก็เป็นวิวที่น่า มายืนถ่ายภาพถ่ายรูปนะครับ สะพานนี้ผมเคยเดินข้ามไปนะ นะครับ ไปเดินอยู่ตรงกลางนะ แล้วก็มองวิว ตอนนั้นเสียวมากเลยนะครับ ไม้สะพานก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ วันที่ผมมาถ่ายตอนนี้รู้สึกดีขึ้นแล้วนะครับ ปรับปรุงแล้ว โอ้แต่ตอนนั้นมาเนี่ย ผุเก่ามากนะครับ ผมขึ้นไปอยู่ด้านบนเลย ขึ้นไปมองบนสะพานแล้วเสียวๆนะ ก็มานั่งนะครับ แล้วก็ให้เพื่อน อยู่บนทางเดินแล้วก็ถ่ายเข้ามานะโอ้โหสวยแบบหนึ่งนะครับ สวยงามเลย อันนี้เขา เป็นร้านนะครับ ขายเครื่องดื่มนะ ตอนนี้ก็ไม่ได้เปิดนะครับ ตอนที่ผมไปนะ ก็เป็นร้านแบบเขามีชักลอกด้วยนะ เขาขายแบบชักลอกข้ามฝั่งได้นะครับ คือเราไปไม่ได้เนี่ย เราบอกเขาได้นะครับ เอา ชาเย็นนะสมมติเอาชาเย็น เดี๋ยวเขาชักลอกข้ามมาเลยนะครับ ข้ามมาเลยนะ ก็อย่าลืมนะครับ พอชักลอกมาแล้วก็ จ่ายตังค์เขาด้วยนะ เดี๋ยวเขาจะได้เอาเงินกลับไป บรรยากาศก็ดีนะ เขามีที่นั่งด้วยนะครับ ฝั่งนู้นนะ อันนี้ผมอ่านไม่ค่อยชัดผมไม่แน่ใจนะ บ้านสอนมาแย้ม ไม่รู้ใช่หรือเปล่านะ นะครับ ข้างในมี ร้านอาหารนะครับ มีร้านอาหาร เข้าไปทานน้ำเครื่องดื่มได้ เรือมาอีกแล้วนะครับ ก็เป็นเรือ พาเที่ยวคลองนะ เนี่ยมาทีไรก็โบกมือให้ผมทุกครั้งนะ อันนี้บ้านมุนิน
เครื่องดื่ม
ปกติเขาจะมี
เขาเก็บไปแล้ว
อาหารมาขายนะครับ คลองบางมดก็เป็นอีกหนึ่งคลองนะที่ผมดูแล้วบรรยากาศเนี่ยเป็นธรรมชาติมากๆนะครับ น้ำก็ดูสะอาดนะ เป็นน้ำย่านฝั่งธนนะครับ จะดูค่อนข้างสะอาดโดยมากย่านฝั่งธนเนี่ยจะมีคลองที่สวยๆเยอะนะครับ คือเป็นคลองที่น้ำดี แล้วก็มีสวน อยู่มากนะครับ ไม่ค่อยมี ตึกสูงๆอะไรพวกนี้นะครับ บางจุดเนี่ยมีตึกใหญ่ๆ มีโรงงานเข้ามาทำให้บรรยากาศดูไม่สวย นะครับ สวนไม่ค่อยมีน้ำท่าก็ไม่สะอาดนะครับ คลองแถวฝั่งพระนคร ฝั่งด้านตะวันออกนะครับ ก็เสียหายนะ เกี่ยวกับ การทำการค้าธุรกิจโรงงานอะไรพวกนี้ น้ำเน่าเสียกันหมด แต่ที่คลองบางมดเนี่ย ก็ยังเป็นคลอง ในฝั่งธนนะครับ ที่มีน้ำใสสะอาด คลิปนี้ผมพามาชมบรรยากาศนะของริมคลองบางมดนะครับ มาดูบรรยากาศของงานย่านสร้างสรรค์ริมคลองบางมด ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม และขอบคุณนะครับ ท่านที่สนับสนุนช่อง วี เอ็น พี มีเรื่องเล่า พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ โชคดีมีความสุขทุกท่าน สวัสดีครับ